โรงเรียนบ้านลิงไอ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.ระดับ 3 ดาว ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนบ้านลิงไอ ตั้งอยู่เลขที่ 153 หมู่ 2 บ้านลิงไอ ตำบลธาตุ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนจำนวน 60 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 11 คน ข้อมูลด้านบุคลากร นางสาวพิรยา พันธศรีมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลิงไอ และดำเนินงานหัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นางสาวเพ็ญนภา ภูทา หัวหน้าฝ่ายแผนและงบประมาณ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางทิชาพร ใจมน หัวหน้าฝ่ายบริหารทั่วไป ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางสาวภานุมาศ ปัฏฐา หัวหน้าฝ่ายวิชาการ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นายสถิต สำเภา ครูประจำชั้นอนุบาล 2 นางภาพร สว่างภพ ครูประจำชั้นอนุบาล 3 นางสาวชนิดา ภาประกอบเสียง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางสาวสมเพียร มังสา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นายอภิชัย สมบัติ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นางสาววนิดา ยอดแก้ว ธุรการ นายสุรกฤษ ทองพูน พนักงานพัสดุ ส4 การดำเนินงานของโรงเรียนเพื่อยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.ระดับ 3 ดาว 1. โรงเรียนสมัครเข้ารับการยกระดับเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.ระดับ 3 ดาว ได้รับเกียรติบัตรที่ผ่านการประเมินระดับ 2 ดาว 2. มีการรายงานผลการจัดกิจกรรมการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.ระดับ 3 ดาว 3. โรงเรียนดำเนินการยกระดับโดยการจัดกิจกรรมในระดับ 2 ดาว 4. โรงเรียนมีนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีที่ผ่านการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 5. โรงเรียนมีแผนภูมิการดำเนินงานด้านคุณธรรม มีการนิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ.และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาด้านคุณธรรม คุณธรรมอัตลักษณ์ 1. วินัยดี ผู้บริหารและครู ตรงต่อเวลาในการปฏิบัติงาน เอาใจใส่งาน เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ครูและนักเรียน นักเรียนแต่งกายถูกต้องตามระเบียบและเรียบร้อย เข้าแถวและเดินเป็นระเบียบ เก็บของเป็นระเบียบ ทิ้งขยะแยกประเภทได้ถูกที่ ปฏิบัติตามกฎการใช้อาคารสถานที่ ตั้งใจเรียน ปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 2. มีจิตอาสา ผู้บริหารและครู อุทิศเวลาให้ราชการ ช่วยดูแลรักษาทรัพย์สมบัติของโรงเรียน ช่วยเหลืองานชุมชนและสังคม นักเรียนช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยกันรักษาความสะอาด ช่วยเหลืองานชุมชนและสังคม 3. มีความพอเพียง ผู้บริหารและครูใช้ทรัพยากรเพื่อการศึกษาอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุด ใช้จ่ายงบประมาณตามแผนปฏิบัติการ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ประหยัด ใช้ชีวิตแบบพอเพียง นักเรียนรักษาสิ่งของของส่วนรวม ใช้อุปกรณ์การเรียนและทรัพยากรอย่างประหยัด รับประทานอาหารหมดถาด ประหยัดและอดออม 6. โรงเรียนมีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ ทำวารสาร เผยแพร่ทางเฟซบุ๊กของโรงเรียน 7. โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน 8. โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้นำเยาวชนด้านคุณธรรม 9. โรงเรียนมีโครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ 10. นักเรียนเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ. 11. นักเรียนได้รับรางวัลคุณธรรมในระดับต่างๆ อาทิเช่น รางวัลระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีพุทธ รางวัลโครงงานคุณธรรมระดับประเทศ เด็กไทยยุคใหม่กล้าคิด ร่วมสร้างสรรค์ความดีสู่สังคม รางวัลชมเชยการประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรภัญญะประเภททีม 5 คน 12. ครูมีผลงาน และนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา 13. ครูมีการสร้างเครือข่ายด้านคุณธรรมกับครูโรงเรียนอื่น 14. โรงเรียนมีการประเมินและสรุปผลการดำเนินงานตามโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม 15. มีกลุ่ม ชุมชน ชมรมของนักเรียนปฏิบัติกิจกรรม ขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียน 16. มีเครื่องมือที่ใช้ในการประเมิน นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ. ในระดับดีขึ้นไป จำนวน 54 คน คิดเป็นร้อยละ 90 ของนักเรียนทั้งหมด